สวัสดีครับผมครับ อยู่กับบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม นะครับผม มื้อนี้พามาทำเมนูผัดไก่ครับผม ไปครับผม ไปชมนำกันครับ นี่ครับผม วัตถุดิบเราครับผม เนื้อไก่ครับผม นี่ก็เหมือนเดิมครับผม ก็ผัดไก่ใส่มะเขือครับผม ไปครับ กำลังจะตั้งกระทะครับผม มาครับผม คั่วพริกแกงก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
เชฟครับผม พริกแกง พริกแกงนี่
แกงเผ็ด
พริกแกงเผ็ดครับผม
ซื้อไว้เป็นโลเลย
ซื้อไว้เป็นโลครับ มาครับผม จะมาสอนวิธีการทำครับผม
เอาเนื้อมา เอาเนื้ออะไรมา เนื้อไก่มา
เนื้อไก่ครับผม ครับผม ใส่เนื้อไก่ลงไปครับ แล้วก็ใช้ไฟอ่อนนะครับเนาะ ปรับลงใช้ไฟอ่อนครับ ใส่น้ำลงไปใช่ไหมครับ
ไม่
มาครับผม ใส่น้ำลงไปแล้วครับผม
เวลาเดียวพอบ่
เวลาเดียวพอบ่นะ
มาครับผม
จังเวลาเดียว
บอกยังไม่ดี
หอมๆ นะครับผม
น้ำก็ไม่
มื้อเช้าก็ต้องรดนี้
หอมครับผม หอม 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 มาครับผม อันนี้อะไรเนี่ย
ผงคนอร์
ผงคนอร์ครับผม
รสดีหมด เอาผงคนอร์
รสดีหมดครับผม อันนี้ก็ผงนัวครับผม
ผงนัวหนึ่งช้อน
ตบด้วยน้ำปลา แล้วก็ซอสฝาเขียวครับ
จักหน่อยยัง
เหยาะลงนิดนึงครับผม
แซ่บเบอร์ แซ่บเบอร์นะจ๊ะ
นะครับเอาผักมาดูนะครับ นี่ครับผม ผักสวยๆครับผม เต็มจานเลยครับ
ทำมะเขือมาหน่อยค่ะ
มะเขือครับผม นี่ครับผม มะเขือสวยๆครับผม จะใส่มะเขือแล้วใช่ไหมครับ
ใส่เลย
อ๋อครับผมใส่มะเขือครับผม
ใส่เยอะหน่อยครับ
น่ากินมากครับ ใครอยากทำก็เอาไปทำตามได้ครับผม แต่แซ่บคักครับผม ต่อไปก็รอให้มะเขือนั่นก่อนครับ เราก็ใช้เป็น ไฟอ่อนเนาะ ใช่ไหมหรือไฟกลาง
ไฟกลาง
ไฟกลางครับ
เร่งเลย ให้มันสุก สุกหน่อยๆมะเขือพออันนั้น ฝาหม้อปิดไปไหม
ไม่ปิดหรอก ดูไปเรื่อยๆครับ การทำ หอมๆครับผม ถ้าใครอยากเมนูนี้ก็เข้ามาดูครับผม เข้ามาดูและเอาไปทำก็ได้นะครับ ก็แซ่บอยู่ครับผม ทำเฮ็ดกินหลายเทื่ออยู่ครับ แซ่บครับ ถือว่าผ่านครับผมเมนูนี้ คนละ คนเลย ควันขึ้นเลยครับผม แซ่บคักครับผม ชิมดูแล้วครับ แต่ต้องใส่ผงนัวอีกสักหน่อยครับผม
บ่ใส่ก็บ่แซ่บนะ
ใส่หลายแซ่บหลายครับผม ผงนัว หอมๆ นะครับผม ยัง มะเขือยังไม่ได้เลยครับ ใช่ไหม ชิม นัวยัง ไม่นัวใส่อีกครับผม อันนี้ผักอะไร
กะเพรา
ใบกะเพราครับผม เทใบกะเพราลงไปครับ อื้อหือ ใส่กะเพราลงไปครับผม ระวังกระทะคว่ำนะครับ ชิมอีกแล้ว
พอ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเหรอ
ไม่หรือมาให้ตั้งไว้ยังไงล่ะลุง ไอ้นะ
เอาครับผม นี่ครับผม หน้าตาครับผม เสร็จแล้วครับ ตักเสิร์ฟใส่จานเลย เอาครับผม ตักใส่จานครับผม ใส่จานครับ โอ้ <coughs> ย่างคักครับผม อื้อหือ เอา โอ้ สวยงามครับผม เอาครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กซ์บ้านนาด้วยครับ ขอบคุณครับ